โอเค สวัสดีครับทุกคน ผม MINHO มา วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft ไม่ได้เล่นสิ มาทำ mob battle กัน ใช่ไหม ขออนุญาต คิวคิว นะครับ โอเค รอสักพักหนึ่ง กำลัง loading อยู่ และเรามีเพลงอีกแล้ว โอ้มีเพลงทุกวันเลย ไม่มี หลังๆอะมีเพลงทุกคลิปเลย โอเคมา Warden กี่ตัวดิ Warden 5ตัว wither 10ตัว เฮ้ยได้ ก็นี่เป็น Warden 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 ไข่เสก ไข่เสก Warden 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 แล้วก็ เราต้องการ wither skeleton scout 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 โอ้ออกเสียงเพี้ยนซะแล้ว แต่ออกเสียงผิดแล้วทุกคน ถ้าทุกคนไม่ออกเสียงผิดผมก็ดีใจแล้ว แต่ให้ผมออกเสียงผิดไป เอาห้า wither เนาะ wither 5ตัว vs อันนี้2ตัวเฮ้ย ไปมา wither 5ตัว บูม โอเคแล้วก็ แล้วอันนี้1 2 3 3ตัว ตีมาเลย Warden Warden ไม่ได้เปรียบเลย wither ไม่มี damage เลยทุกคนดูดิ มันแฟร์ทุกคน นี่ผมจะตีมัน ไม่แฟร์อ่ะ มี3ตัว นี่มันตีได้แล้ว ฉันโดนพิษจาก wither โง่ ใช่ไหม ปีดิบ <laughs> Warden มาเลย Warden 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 สู้ไม่ได้ อ้าว ฮะ Warden สู้ไม่ได้ มีตัวหนึ่ง ไหนนะ เฮ้ยมันมีตัวนึง แบบชาร์จอยู่ นี่ทุกคนเลยดิ ตีได้สบาย ตายไปแล้วหนึ่ง เก็บนะ โอเค มา เราลุ้น อ้าว Warden หายไปไหนหมดอะ Hey you เหลือสองตัวนี่ แล้วผมอยู่ไกลจากมัน เข้าใจแล้วทำไมมันถึงบ้า ที่จริงผมควรสร้างคอกนะ แต่ผมขี้เกียจอะ มีใครคิดว่าไม่แฟร์ป่ะครับ มีใครบ้างครับ คิดแบบนั้นนะครับ หยุดคิดได้แล้ว เพราะ แต่หน้าปกคลิปมันจะเป็น Warden 2ตัว versus 5 wither 5ตัว <laughs> แค่อยากรู้ สนุกสนุก คลิปนี้สนุก คลิปนี้สนุกที่สุดที่คุณเคยเห็นมาในช่องผม ขอให้ยอดวิวเยอะๆแล้วกัน ไหมผมเสก wither มาเพิ่มด้วย โหมันแหลก เพราะผมใช้คอมพิวเตอร์ กาก แย่มาก เราแค่รอ Hey you มันนานไปแล้วนะ เฮ้ย เอ้ยทำไมฉันตีนายไม่โดนเนี่ยฮะ ตอนมี wither 4ตัว โอ้มันมีตัวหนึ่งที่ โอ้ โอ้ lag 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 ทุกคน help help me help me help me bro เออ คนไทยพูดอังกฤษเป็นนะเก่งป่ะ เก่งป่ะ เออ ทุกคนกดไลค์กด subscribe เลย โอ้ย lag lag มาก โอ้ย lag อะทุกคน help me โอ้โห ไม่ค่อยหรอ รอไปอีก 5 นาทีนะทุกคน ขอโทษที่ทำให้คลิปนี้มันยาวเกินไปนะ นะ ขอโทษได้ไหม ให้ดูดิ ดู wither ดิ ดู wither กับตัว warden ดิ มันก็สู้กันยากไงโหมันโคตร lag เลย เก็บแป๊บนึงนะ lag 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 มากแป๊บนึงทุกคนใช่ไหม มัน lag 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 เหรอ เฮ้ย ผมจะเอาดีๆ แล้วไม่เล่นละ เดิร์ดเออทุกคนดูดิ โห มันเยอะมากทุกคน ใช่ไหม นี่แน่ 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 ระเบิดตายไปซะ โอเค มันระเบิดตายเรียบร้อย โอเค Warden สองตัว wither ห้าตัวนะ ใช่ไหมทุกคน ห้าตัวใช่ไหม ผมจะเอาดีๆนะ เออ เอาสีเนี่ย มันดูค่าง่ายกว่า โอเคมา สี่ตัว เรียบร้อย ข้ามมาเลย Warden ฉันใช้ Warden ตัวใหม่ เออ Warden พวก Warden ฉลาดอะ ดูดิ ทุกคนพวก Warden ฉลาด โอ้มันคงกินเมมผมไปเยอะเลย 500เอง 500 เมม ก็คลิปมันยาวนี่นะฮะ โหกะ spoil คลิป100วันยังไม่ได้ทำเลย มีการหาเพชร100อันใน24 ชั่วโมงและ สร้างตุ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 ง ทุ่ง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 ซาฮูใช่ไหมไอตัวนั่นใช่ไหม จะไม่พูดมาก ใช่ไหมผมควรพูดมากไหม ไม่รู้แต่กด subscribe ถ้าคุณไม่กดขอให้ถ้าคุณกดขอให้สอบได้ที่หนึ่ง ของห้อง ขอบคุณ นี่แน่นี่แน่ wither โอ้ย Warden ตีแรง ใช่ เราแค่รอ ผมจะไม่สนที่มันเป็นเมมละ ผมไม่สนผมจะทำ ที่คลิปของฉันนายอย่ามาแย่งคอนเทนต์ โอเค คอนเทนต์ <laughs> ของผมน่าเบื่อไหม นะขอร้องแล้วกดติดตามให้ถึง100 1,000 10,000 100,000 1 ล้าน ผมจะได้หาเงินได้สักที แต่ถ้าใครอยากให้ผมเปิดหน้า รอนะ รอถึงแค่ ตอน500,000อะ ตอน500,000แล้วผมจะเปิดหน้า ใครอยากเห็นผมเปิดหน้าก็ รีบๆกดติดตามให้ถึง500,000นะทุกคน Here you go ตายไปซะ โอ้ย แหลกพอดินเนี่ยแหละ แต่ฉันไม่อยากเกลียดดินฉันเกลียดดิน ไม่เข้าพวก ไม่เข้าพวก ไม่เข้าพวกไอ้ดาบหิน ดาบไอ้ดำดาบหิน หมดหรือยังนะคะ ผม โอเคมันหมดละ คำตอบคือ wither ชนะ ใช่ไหม ทุกคนก็ลองไปทำดูนะผมไม่รู้ว่าอันไหนจริงหรือ Warden หายไปโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้กันถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและกดติดตามให้ถึง500,000ผมจะได้เปิดหน้าสักทีโอเคบาย นะ